รู้ไหมว่าทำไมอะโวคาโดถึงกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกรีกโยเกิร์ต มันแปลกแต่จริง เพราะว่าเมื่อทั้งสองรวมกันนั้น มันสามารถช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างมาก กรีกโยเกิร์ตมีโปรตีนสูง การทานกับอะโวคาโดซึ่งอุดมไปด้วยไขมันดี ช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E และ K ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน นอกจากนี้การผสมผสานระหว่างรสชาติเปรี้ยวของกรีกโยเกิร์ต กับความมันของอะโวคาโดยังเป็นการสร้างรสชาติใหม่ที่อร่อย และเป็นที่นิยมในเมนูสุขภาพ ใครที่กำลังดูแลสุขภาพ เครื่องดื่มหรือสมูทตี้ที่ผสมอะโวคาโดและกรีกโยเกิร์ตนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ควรพลาด มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยืนยันว่า การทานไขมันที่ดีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมองได้อีกด้วย ลองนำอะโวคาโดและกรีกโยเกิร์ตมาทำเป็นอาหารว่างในวันพักผ่อน แล้วสุขภาพของคุณจะดีขึ้นในทันตา ติดตามความรู้ด้านสุขภาพดีๆ ได้ที่ iwiphealthy